มวยเดินทำอะไร Gervonta Davis ไม่ได้ การฝึกปะทะ Kevin Johnson
Keep boxing, baby. Keep boxing. Keep boxing. Keep boxing.
เราอาจจะเห็น Gervonta Davis อยู่บนเวทีแล้วก็แสดงฝีมือที่เหนือชั้นแม้กระทั่งเจอกับไรอันกาเซีย ก็ยังคงที่จะทำให้เห็นว่าเขานั้นเหนือกว่าแทบทุกคน เคยสงสัยไหมว่าเวลาเขาซ้อมอยู่ในค่ายของเขาเนี่ยเขาฝึกอะไร เขาลง sparring กับใคร ฟอร์มการสู้เป็นไง เหมือนกับบนเวทีเวลาเขาขึ้นชกจริงหรือเปล่า ก็คือเดินถอยไปเรื่อย ไม่บุก อีกฝ่ายจะออกหมัดมายังไงก็ไม่ค่อยโดน ต่อยมาตรงๆบางทีก็ติดการ์ดบางทีเขาก็โยกหลบ บางทีเขาก็วนใช้สเต็ปเท้าไปเรื่อยๆ ถ้าคนที่ดู boxing ไม่เป็นก็อาจจะมองว่าเขาต่อยไม่ดี เพราะว่าอีกฝ่ายรัวหมัดใส่ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ดู boxing เป็นก็จะมองว่าติดการ์ดทั้งนั้นเลย เจ้าคนนี้ป้องกันตัวโคตรดี แต่นั่นแหละครับคือสไตล์ของ Gervonta Davis ไปดูตอนที่เขา sparring ในค่ายของเขา แต่ก่อนอื่นนะครับชาวนครศรีธรรมราช ผมแนะนำไปที่โจบิวตี้ซาลอนเข้าใน map แล้วก็ให้นำทางไปได้เลย และนี่แหละครับเควินก็คือคนที่ใส่นวมสีดำ ส่วนคนที่ใส่นวมสีแดงคือ Gervonta Davis รู้สึกว่ากูจะทำอะไรได้ได้รู้แล้ว เดวิสต่อยไป โอ้โห เจ้าเดวิสสังเกตง่ายๆคือคนที่ตัวเล็กกว่านะครับ ดูการตั้งรับของเขาเดินวนแล้วก็รับหมัดไปเรื่อยครับ แต่สังเกตดีๆ มักจะติดการ์ดครับเนี่ยแล้วก็โยก เดวิสก็ถอย โอ้ยเควินนี่มาดุมากครับ แล้วดูฝีมือจัดจ้านมากด้วย โอ้ยอัดลำตัวครับเดวิสถอยไป โดนรัวหมัดครับ อือหือลำตัวบ้าง ใบหน้าบ้างเนี่ยคือการ์ดแข็งมาก โอ้โหอัดไปทีหนึ่ง
Right to the to your
ก็คอยใช้เทคนิคแบบนี้ครับ คอยเราโต้กลับเควิน เควินก็ไม่เกี่ยว เดินแล้วบดอัดอย่างเดียว เควินอัดไป
Ain't no dog like you.
อืออืออืมหมดยกไปถอยไป เดวิสอีอัดมาเขาไปบ้าง เอาคืนไปบ้างเดโอ้โห สเต็ปเท้าแล้วต่อยลำตัว เควินก็แย็บแย็บโอ้ยโดนลำตัวคืนไป แล้วเควินก็พยายามไล่จี้ เดวิสเขาจะทำอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห การหลบนะ แขนของเขาเนี่ยโดยเฉพาะแขนหน้าเนี่ยคอยปัดคอยเกะกะคู่ต่อสู้ และทำได้ดีด้วยนะครับเควินรัวหมัด เดวิสก็
Don't rush it.
วนๆไปรอบเวทีแล้วครับนี่เอาบ้าง นานๆจะปล่อยหมัดครับเดวิสแต่ปล่อยแต่ละครั้งนั้นหนักไม่หนักต้องไปถามกาเซียครับ คนที่ดู Gervonta Davis อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบสไตล์ห้ำหั่น เดินเข้าใส่เอาตัวเข้าแลกเจ็บเป็นเจ็บก็เป็นสไตล์เดินไม่ถอยนั่นแหละ แต่คนที่ชอบสไตล์ฝีมือไม่บุกไม่ได้คิดจะเข้าแลกแบบเอาเป็นเอาตายเดินหนี อีกฝ่ายจะรัวหมัดไปยังไงก็ทำอะไรเขาไม่ได้ และสวนคืนแค่ไม่กี่ครั้ง ก็จบเกมทันที โดยที่ไม่ต้องไปยืนแลกแบบนัวๆ แต่ผลลัพธ์คือชัยชนะ ผลลัพธ์คือการน็อกเอาท์เหมือนกัน เพียงแค่ไม่เจ็บตัว นี่คือคนเก่งอยู่บนเต็ม